Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมมาอยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ <laughs> ก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับในช่วงเวลาบ่ายๆนะก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะได้ลงตอนบ่ายหรือลงตอนเย็นนะ <laughs> ก็ลีกเป็นไงบ้างครับการต่อสู้ที่ดุเดือดในการแย่งชิงคอมปี้นะพี่ก็ไม่ได้เล่นเลยนะเพิ่งจะเข้ามานะตั้งแต่เมื่อวานตอน กลางคืนนะเอ้ยตอนเช้าดิตอนเช้าเข้ามาแล้วไงลงไปคลิปหนึ่งนะครับ <laughs> ก็ลืมเลยอ่ะเพราะว่าไปทำงานอยู่นะครับสมองก็เลยแบบว่าประมวลผลไม่ทัน <laughs> ก็ สรุปผลลีกก่อนแล้วกันนะรู้สึกว่าต้องตกจัดๆอย่างแน่นอนนะเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยดูเดือดทุกลีกอะทุกลีกเลยวันอาทิตย์เนี่ยจะดูเดือดที่สุดเลยนะเพราะว่าอาจจะมีคนตีตุนไว้วันจันทร์นะเพื่อตัวเองไม่ว่างไงผมไม่ว่างก็เลยตีตุนวันนี้นะครับก็เลยแบบว่า รอรีไดโนเสาร์กันแบบ จิตใจจดจ่ออยู่โทรศัพท์มันแน่ <laughs> ไปดูหน่อยนะครับว่าผมจะตกเป็นอันดับที่เท่าไหร่นะครับ พี่ก็อยู่ rank Predator วู้ฮู้อันดับที่4นะครับมีแต้มอยู่804เห็นไหมมีแต้มอยู่804นะไม่ได้ขยับไปไหนเลยนะครับยังไม่ได้เล่นนะจากคลิปที่แล้วนะก็โอ้ตกมา rank ทองแล้วว่ะแต่ว่าราชาการ์ดทองก็ยังอยู่ rank ทองกันสิเอ้ยแต่ไม่เท่าไหร่นะผู้นำมีแต้มอยู่863นะครับ <laughs> เดี๋ยวเย็นนี้แล้วกันจะไประเบิดศึกนะครับมาติดตามรอดูด้วยนะครับว่าพี่จะสามารถทะยานกลับไปอยู่ rank เดิมได้หรือเปล่านะหรือว่าจะต้องดิ้นรนต่อสู้อยู่ rank ทองต่อไปนะครับ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะกำลังใจดีดีที่สุดเลยนะฝากกด sub ด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ <laughs> มา วันนี้ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับ เล่นแพ็คนี้อย่างแน่นอนนะครับการชิงสุดยอด ของสาย super rare นะครับ <laughs> 3 super rare 3ใบนะครับกับ4ยกนะ มาเริ่มกันเลยดีฝ่านะ Reality Rumble นะครับผมมา <laughs> เอ้ยดูฝั่งนู้นก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเอาดิจิตใจของเขานะครับก็เราก็จะปะทะกันด้วยการ์ด super rare ทั้งหมดนะครับ แต่ของผมมีเพียบการ์ด super rare ไม่ต้องห่วง มีครบทุกตัวเลยนะครับเลเวล40หมดแล้วนะครับ <laughs> เฮ้ยไม่หมดดิตัวที่แบบว่าเรายัง ใช้ gem ยุงซื้ออะบางตัวนะครับอาจจะยังไม่ max ก็ได้ผมไม่มั่นใจนะว่าผมเต็มหมดหรือยังอาจจะขาดสักตัว2ตัวนะ ไม่อยากจะ ต้องเอาจริงเลยแต่มันไม่ได้แล้วว่ามันจำเป็นมาช่วงนี้ <laughs> อุ้ยนกเราไม่มีเลยเนี่ยเอ้ยมี3ตัวครบเลยนี่ว่าแต่มันมี4ยกนะ ชิบหายละอาจจะต้องมีการซื้อออกกันเกิดขึ้นนะครับ ไม่ได้ว่ะต้อง200ฝ่าๆนะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาดูดีๆกันเลยเอาแบบ ฉันต้องชนะนายนายต้องชนะฉันอะไรประมาณนี้อะไปเลย โอ้400,000เองไม่เยอะเท่าไหร่สำหรับเรานะแต่สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะครับ <laughs> เรากลัวตัวนี้ตัวเดียวใช่ไหมเมื่อเรากลัวตัวนี้เก็บ stack ไว้ก่อนนะครับผมมาเลยคาโปซูคลาส <laughs> ผมชอบโมเดลมันมากเลยนะแต่ว่ามันน่าเป็นการ์ดทองนะครับ เอ้ยแต่ว่ามันก็มีการ์ดทองไง gen 2เป็นวิบวับด้วยนะครับโจมตีผม1นะครับหมด stack ไปแล้วนะครับ ผมยังรับ damage ได้ทีนึงผมจะทำอย่างนี้นะครับชึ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 บโอเค <laughs> กล้าโจมตีฉันไหมล่ะเอาซิ นายทำให้ฉันปวดหัวไม่ได้หรอกพาโลโลปัส ไม่ได้แล้วว่ะต้องเปลี่ยนตัวว่ะถ้าไม่เปลี่ยนตัวนี่เรียกว่า ความชิบหายมาเยือน <laughs> ความชิบหายมาเยือนอย่างแน่นอนแล้วป้องกันเท่าไหร่เดียป้องกัน1ป้องกัน2อยู่แล้วโถ่เอ้ยใจเรามันต้องได้ หายเลยมันมี5เลยนะ ถ้ามันเปลี่ยนน้ำมานี่มันล้มเราไม่ได้นะ <laughs> ยังอุ้ยล้มได้นะเนี่ยสภาพนี้โจมตี2ยังล้มไม่ได้แน่ๆนะครับ ตะกี้มันมี5เปลี่ยนมามี4โจมตี2เหลือ2นะครับเสร็จแล้ว มันเหลือ2ใช่ไหมไม่เอาดีฝ่าป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3ป้องกัน3อยู่ไหมป้องกัน3เก็บเอาไว้นะครับเสี่ยงจะจัดเลยเนี่ยเอ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยมันมี6เลยอ่ะมันทันลวงผมแน่ตาย โจมตี6โอ้ยชิบหายแล้ว <laughs> ตายเรียบร้อยเลยผม แต่มันไม่มี stack แล้วไงมันก็เล่นง่ายขึ้นนะครับไม่ยากไม่ยากโจมตี1โจมตี2อุ้ยสบายอ่ะป้องกัน1ป้องกัน1ก็พอเดี๋ยวให้น้ำจัดการให้หมดเลยนะครับ <laughs> มันเป็นแผนของฉันอยู่แล้วนี่นะ จริงๆไม่ได้ผิดพลาดนะจะบอกให้ จริงๆก็ผิดพลาดนั่นแหละนึกว่ามันจะป้องกันนะมันไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นชิบหายสุดๆเลยโจมตี4แต่ว่า ถ้าค่าพลังพอๆกันนี่ก็ยังพอจะแก้สถานการณ์ได้นะ <laughs> ไม่เท่าไรไม่เท่าไร ส่วนมากแล้วที่แก้สถานการณ์ไม่ได้จากการผิดพลาดเนี่ยก็คือว่า มันค่า stack ก็คือเลือดกับ damage มันเยอะกว่าเราเยอะไงบางทีเยอะเป็นเท่าตัวนะครับเราผิดพลาดไปแล้วคือผิดพลาดไปเลยนะครับ อุ้ยร้อยฟ้าสบายขอใช้ไม่ตายหน่อยแล้วกันโอเค <laughs> นี่นะตายซะไอ้โลปัส ทำฉันปวดหัวไม่ได้สไปโนแรปเตอร์ พอเวลามันรวมกับแรปเตอร์แล้วมันเหลือตัวน้อย <laughs> เอ้ยป้องกันก็ไม่มีประโยชน์แล้วจะบอกให้นายแพ้ฉันซะแล้วสไปโนแรปเตอร์ตายซะอย่าอยู่เลย เฮ้ยจริงๆมันอาจจะไม่เล็กเท่าไหร่ก็ได้นะแต่เมเทโอเรามันตัวใหญ่ไงโอเคเรียบร้อย 5,400 อ่ะโอ้โห damage ท่วมท้นเลยทีเดียว ใครว่าการ์ดเงินไม่สำคัญนะครับสำคัญนะโดยเฉพาะ สามารถเอาไปไฮบริดเป็นตัวเก่งๆได้หลายตัวเลยนะครับโดยเฉพาะ นี่ไงตัวนี้ไงตัวแรกเลยขอนำเสนอนะครับพาราโซล่าก็โอเคนะครับ <laughs> โหดๆทั้งนั้นน่ะ ต้องมีน้ำว่ะนาทีนี้เฮ้ยเราเหลือคาโปจังตัวเดียวเหรอ น้ำเนี่ย เอา ก็ต้องเอาคาโปจังไปนะสงสัยผมต้องซื้อออกมั่งนะเนี่ยดูจากลักษณะแล้วนะมาแล้วก็เอานกสักตัวหนึ่งเอาตัวนี้นะครับแล้วก็เอา พืชมีเป็นพันเลยเหรอ เยอะไปละเยอะไปละแต่พืชเรามีเยอะมาก <laughs> พืชเรามีเยอะมากบอกตรงๆเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ ได้แล้วแหละ ต้องใช้การได้อย่างแน่นอน เดี๋ยวผมคิดดีๆก่อนไหวแล้วสู้ได้ลุย มี300ฝ่าเลยอ่ะเรานี่มันเจ๋งสุดๆจริงๆผมน่าเอาเนื้อมาตัวแรกว่ะนะน่าเอาเนื้อมาตัวแรกนะเพราะเนื้อมีเยอะมากเลยนะ <laughs> พลาดไปหน่อยว่ะโอเค เดี๋ยวมันจะต้องเปลี่ยนมาใช่ไหมมันเปลี่ยนเป็นใครมาเราก็ไม่กลัวเราแข็งแกร่งไงคุณนี่ครับโปสุคัตเลยใช่นะจะบอกให้ ในสายเงินเนี่ยใครจะสู้พี่คาโปได้ไม่มีตะกี้มึงยังล้มไปเลยคาโป <laughs> อันนะโจมตีหนึ่งแค่สะเก็ด ไม่เจ็บถึงใจเจ็บแค่กายเฉยๆป้องกันไหม ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนดีกว่า เสี่ยวเจ็บเสี่ยวเจ็บ <laughs> มาเลย อันน่าโจมตีสองไม่สะเทือนอยู่ได้เฮ้ยเราไม่ได้เอาเนื้อมาสักตัวเลยทำไมเราถึงไม่เอาเนื้อมาวะที่เราไม่เอาเนื้อมาเพราะว่าเรากะล้มทั้งพืชทั้งน้ำนะเราเลยไม่เอาเนื้อมาโอ้โหซวยแล้ว อะไรวะเนี่ย <laughs> เราทำอะไรลงไปวะเนี่ย เราโจมตี5ล้มได้ไหมได้สิเราเก่งไง แต่ผมไม่โจมตี5นะผมจะป้องกัน1ป้องกัน2นะครับแล้วก็ ป้องกัน1ป้องกัน2ตาหน้ามันมี3นะ อุ้ยไม่กลัวเก็บไว้3อันแน่ <laughs> เล่นตุกติกสุดๆอ่ะโอเค ไม่ตายอมตะสุดๆทีนี้ก็พอแล้วสแต็กเอาแค่นี้ก็พอนะครับเปลี่ยนตัวนะครับโอเค <laughs> แล้วก็โจมตี1โจมตี2โจมตี3พอไหมพอเลยอ่ะสุดยอด ตายซะอย่าอยู่เลย ไม่นะผมเอากินพืชมาเพราะกินพืชมันมีเยอะไง เรียบร้อย <laughs> กินพืชปะทะกินพืช แต่ไม่คิดว่ามันจะเปลี่ยนเนื้อลงไปตัวสุดท้ายนะครับผมก็เลยแบบว่าต้องแก้สถานการณ์นะเรื่องธรรมดาธรรมชาติ เลวร้ายกว่านี้ก็เจอมาแล้วนะครับแค่นี้เรียกว่า เด็กๆเขาเล่นกัน <laughs> โอ้โหสบายบื้อเลยอะให้พี่คาโปเป็นพระเอกเลยดี นี่โคแอตลาสจิกเขาให้นะครับ ชิบหายแล้วตัวนี้ใหญ่โตมโหฬารจัดๆ <laughs> ซูเปอร์เรนโนไททันนะครับ เอา ไม่ทำอะไรเลยอะไม่ทำอะไรเลยก็เสร็จเราอะดิจัดการมันโคแอตลาส โชว์ท่าไม้ตายของนายหน่อยไม่ได้ใช้นานแล้วนะครับโอ้โหก็รู้สึกดีเหมือนกันมันเล่นชุดล่างโอเค <laughs> ใหญ่แค่ไหนก็ต้องล้มนะครับดูขามันซะก่อนดิ <laughs> ยันลงไปดังโคมนะครับด้วยน้ำหนัก72 ตันมันถึงไหม72ถ้าเรื่องจริง72 ตันนี่มันจะบินได้ยังไงนะ <laughs> มันหนักเกินไปอ่ะไข่เก๋นะครับผมก็ไม่ใส่ใจทั้งนั้นเพราะว่าจะเล่นต่อไปไงสนุกอยู่นะครับโอเคอุ้ยมีพืชหมดเลยนี่แหละที่เรารอคอย <laughs> เอาตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ไม่คิดอะไรเลยอะเลือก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 อย่างเดียว <laughs> อ่ะลุย จะเลือดเท่าไหนพลังเท่าไหนไม่เกี่ยงเลยนะครับลุยอย่างเดียว อุ้ยกระจอก <laughs> เราอะกระจอก <laughs> โอ้โหเลือดพลังโจมตีมันไม่ธรรมดาเหมือนกันนะถ้าเอากันจริงๆนะครับมันไม่กล้าโจมตีผมอยู่แล้วอะผมแกร่งจะจัดป้องกันหนึ่ง แน่มันป้องกันหนึ่งจริงๆด้วย <laughs> โจมตี3ผมไม่ตายนะครับมาเลยนี่ถ้าเดาผิดมันโจมตี4นี่ผมหงายท้องเลยทีเดียวไม่กล้าโจมว่ะ ใจมันไม่ได้ไง <laughs> แต่ฉันครบแล้วป้องกันหนึ่งเอาไว้นะครับเพื่อมันโจมตีแบบซัวๆนะครับ โจมตีแบบ ไม่ได้นับ stack ไงเอาซิต้องโจมตีเยอะอะโจมตีน้อยผมไม่ตายอะเอาซิเฮ้ย อย่างงี้ยิ่งสุดอะเอาซิ ป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามป้องกันสี่ป้องกันห้าไปเลย เฮ้ยมันป้องกันหมดเลยว่ะ ตายแล้วผมป้องกันเยอะไปด้วยซ้ำนะเนี่ยเอาซิ <laughs> มันกล้าโจมตี6ไหม โจมตี6โอ้โห เดาใจได้เลยอ่ะ สไปโนผู้ยืนหยัดตลอดกาล <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย โอ้พอไหม ไม่พอว่าขาดนิดนึงอีก บ้าบอสุดๆป้องกันไหมไม่ต้องป้อง ใจเรามันต้องได้เหมือนกันตายซะอย่าอยู่เลยไม่นะบิดมาเหรอไปแล้วหนึ่งนะครับ ไอ้นี่พาราโซล่า โอ้ย งานเหนื่อยจริง <laughs> งานเหนื่อยจริงๆวันนี้ไม่กล้าโจมตีเสร็จเราดิป้องกัน1 2 3นับอยู่แล้วนะครับ ไม่ตายง่ายๆแน่เอาสิ <laughs> มีแค่6ใช่ไหม ชิบหายแล้วลุงนี้ป้องกัน4ดีกว่าเนอะ <laughs> ตายชัวร์เอ้ย ไม่ตายอีกแล้ว แข็งแกร่งไปแล้วสไปโนซอรัส เอามาเยอะไปไหมเนี่ยเราเนี่ยโจมตี1โจมตี2โจมตี3พอไหมเอ้ยอันนี้พอว่าโจมตี3แล้วโจมตี4เผื่อ stack หนึ่งนะครับแล้วก็ไม่โจมตี <laughs> ไม่ใช่ไม่โจมตีได้เก็บเอาไว้ตายซะนี่นะพาราโซล่าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ <laughs> โอ้ยมันจะเยอะแยะไปไหนไฮบงไฮบิดเนี่ยมาเลยโจมตี4มันตัดใจแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าผมควรจะตายได้แล้วเพราะปราบไป2ตัวแล้วนะครับ <laughs> จัดการมันเลย ราชาซอรัสไม่เอามันไว้แล้ว กัดมัน ไม่ได้ออกเส้นออกสายมานานแล้ว ยืดดิยืด <laughs> ไม่ใช่ออก ไม่ได้ยืดเส้นยืดสาย โอเค เรียบร้อย <laughs> ตัวลายมันทีเล็กไม่มีผิดเลย ได้ 45 เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแพ็คดีๆนะครับ ที่เราจะสามารถเก็บการ์ด แล้วก็อาจจะได้แบงค์หรือเปล่าไม่รู้ผมจำไม่ได้นะครับ เพราะที่ผมดูไว้เมื่อวาน <laughs> เนื้อไม่พอนะครับ ต้องมีตัวเก็บ stack 1ตัวนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ โอเค แค่นี้ก็สวยโลนละ อ่ะ ลุย ไม่เอาดีกว่า ไม่เอา เสียดายตัว จะไว้ตีลีกนะครับ <laughs> เอาพืชไป2ตัวเลย โชว์ความแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็เฮ้ย ตัวนี้51ว่ะ เฮ้ย ไม่เอาว่ะ ไม่เอาเลย เอาจัดๆเลย <laughs> เอาจัดๆเลย แล้วก็เอาเนื้อไปตัวหนึ่งนะครับ โอเค แค่นี้ละ ไหวแล้ว ลุย <laughs> ศึกแองกิโลของโลกมาเลย แองกิโลมาซะแองกิโล นี่นะ เก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้ก่อน เดี๋ยวฉันจะออกอาวุธทีหลัง อ่ะเนอะไม่กล้าออกอาวุธนะเอาโถ่เอ้ยยังไงผมไม่ตายอยู่ละมา นานป้องกันหนึ่งมันกลัวว่ะ <laughs> เราเลเวล40เหมือนกัน แต่ว่าดีกรีไม่เหมือนกัน ของฉันนี่135ดีกรี เอ้ย เรียกว่าต้มขึ้นมาแบบเหล้าเถื่อนเลยทีเดียว ป้องกัน1ป้องกัน2นะครับ แล้วก็ครบแล้ว stack <laughs> ฉันจะทลายแกโดยตัวแรกนี่แหละ มาเลย เลือดเท่ากันเนี่ย เลือดเท่ากัน damage เท่ากันนะครับ ดูซิว่าผมจะล้มมันได้ไหม ป้องกัน1 2 3 4 5นะครับ แล้วก็เหลือไว้3มาใช้สูตรเดิมนะครับ <laughs> แกก็มีแค่5สิ ไม่มี5ด้วยมีแค่4โจมตี2เหลือ2เสร็จเราแล้ว โอเค <laughs> เหลือแค่2ใช่ไหมตายซะเถอะโจมตี1โจมตี2โจมตี3 4 5 6แถมไม่ไปเลย แล้วก็ไม่ป้องกันนะ ป้องกันทำไม แถมให้จะจัดลดแรกแจกแถมนี่นะ ถึงจะเผ่าพันธุ์เดียวกันแต่ฉันแกร่งมาเยอะ ไอ้บ้านี้ไม่มีเผ่าพันธุ์แล้ว <laughs> ไฮบริดขึ้นมาส่งๆเด็ดๆโอ้ยโจมตีสี่ไปว่ามันโดนห่างเข้าไปเรียบร้อย มี2ตัวนะครับ ลูกพี่กับลูกน้องโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4เหลือไว้เพื่อน1อีกแล้ว เหลือ1ตลอด ตายซะ นี่นะ แก้แค้นให้เพื่อนนะครับ ให้มันรู้ซะมั่งว่าห่างตุ้มใครแข็งแกร่งที่สุดในสายพันธุ์นี้ ชิบหายเลย โดนปิดก็ <laughs> เอื้อกระเด็นไปเลยนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวฉันมี velociraptor <laughs> เรื่องจริงมันไม่น่าสู้เซราทอปได้นะ แต่ว่านี่มันเกมยังไงล่ะ ตบมันไม่ตบด้วยกัดก็ให้นะครับ เรียบร้อย <laughs> ล้มง่ายจัด โอ้โหเป็นติ๊กติ๊กนี่เองอะโถเอ้ยอย่างนี้ยิ่งลุ้นมันเลยอะ <laughs> ตัวที่อยากได้ก็คือตัวที่แบบว่าใช้อัมพันจุง <laughs> อัมพันจุง จบด้วย velociraptor ก็เปิดได้ velociraptor นะครับ คนสำหรับคนที่ดูผมตีแพ็คนี้นะแล้วตัวเองกำลังจะไปตีแพ็คนี้เนี่ย ขอบอกเลยนะว่าตัวสุดท้ายอย่าใช้ velociraptor นะเพราะว่าคุณจะได้ raptor นะผม ให้มันได้อย่างนี้ 2,000 ใครจะไปเปิดบ้าเปล่า รำคาญรำคาญโอเค อ่ะอย่าใช้ velociraptor นะครับนี่คือสาระของคลิปผม <laughs> ไม่งั้นคุณอาจจะได้ velociraptor นะครับอ่ะพอดีฝ่านะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับถือว่าดูกันสนุกสนุกนะเพื่อความบันเทิงเรียกว่าเบรกเกมเสิร์ฟของลีกไงความร้อนแรงของลีกนะสำหรับคนที่แบบว่าอุ้ยมันแข็งเหลือเกินมัน ทำยังไงดีถึงจะสู้ได้อะไรได้ใช้มันสมองใช้ความคิดเหนื่อยล้าไม่ได้นอนไม่ได้อะไรนะครับก็ อ่ะฝากดูคลิปผมด้วยก็แล้วกันนะ ถือว่า ยังเรียกว่ายังไงอ่ะเจริญใจเจริญใจ <laughs> อ่ะพอดีฝากนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย